สวัสดีครับ อยู่กับ Stone Age Begins นะครับ จริงๆก็อัดต่อจากคลิปที่แล้วประมาณห่างกันประมาณ 5 นาทีนะ คลิปเก่ายังคลิปที่แล้วยังอัพขึ้น YouTube ไม่เสร็จเลยนะกำลังอัพ <laughs> ก็นะฉลอง 500 subscribe ก็นิดนึงนิดนึงเร็วนิดนึงเอาไป2คลิปติดเอาไป2คลิปติดประมาณนั้น ก็วันนี้ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าระบบเราก็รีวิวไปเกือบหมดแล้ว เราก็เลย ผมก็ไปหาข้อมูลมาบ้างละ วันนี้จะมารีวิวเรื่องหมานะไอตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยนะ คือเราจะรีวิวทีเดียวแบบว่า4ตัวรวดเลย คือไม่มีก็รีวิวได้อะ <laughs> ประมาณนั้นนะ ก็จะให้ดูนะครับ หมามีทั้งหมด4ธาตุครับ จะไม่มีธาตุรองที่เป็นธาตุอื่นนะทำได้เป็นแค่ธาตุรองธาตุเดิมนะครับนะสิ่งแรกที่ควรรู้นะครับสิ่งต่อมานะครับก็คือแต่ละธาตุจะมี skill เหมือนกันทั้งหมด3 skill ครับผม จะแตกต่างกันแค่ skill ที่3นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันในแต่ละธาตุของตัวเองนะครับ ผมขอเริ่มที่ธาตุลมก่อนนะ เพราะมีความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ ลมและไฟทำไมลมและไฟถึงมีความนิยมที่ค่อนข้างสูง โอเคนะครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมถึงค่อนข้างสูง skill แรกครับ เหมือนกันทุกตัวครับ ไม่ต้องไปดูอะไรมาก skill แรกโจมตีด้วยความเนี่ยโจมตีด้วยเนี่ยผมเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คความแรงก่อนความแรงยังไม่เท่ากันนะจ๊ะ ความแรงกับค่าสถานะก็จะไม่เท่ากัน แต่ก็เป็นท่าไอโดดโดดเหมือนกันเนี่ยถ้าลมมันจะแรง ลมจะแรงกว่านะจ๊ะ ลมจะแรงที่ 209% เลยนะ แต่ว่าลดสถานะโจมตีก็ 36 46 นะ ดูนี่ ไอ้นี่เห็นว่า 51 56 ไฟจะเบากว่า แต่ว่าลดสถานะได้เยอะกว่านะครับ อันนี้ก็จะเบากว่าหน่อยนึงธาตุน้ำ แต่ก็ลดสถานะได้ระดับรองลงมาจากไฟนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะออกแนวลดลงมา แต่ว่าลดก็คือง่ายๆว่าถ้าแรงก็ลดน้อย ถ้าไม่แรงก็ลดเยอะ โอเคนะ ตามนั้นแหละ ตัวที่2เรา skill ที่2นะครับ skill ที่2นี่คือมีโอกาสโจมตีร่วมกันนะครับ 17.8 นะ เราไปดูน่าจะเหมือนกันทุกตัวนะครับตัวนี้ 17.8 ไอโอกาสตีร่วมกันก็คือแบบว่าเหมือนออกไปตีด้วยอะไรเงี้ยนะ ก็คือจะทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่มี damage ค่อนข้างสูงนะครับ โอเคครับ ขอ skill ที่ 3 ติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวทีเดียว skill นี้ก็คือ หากโจมตี สามารถฆ่า ได้1ตัว ผมจะไม่ใช้คำว่าไดโนเสาร์นะคือฆ่าอะไรก็แล้วแต่ได้1ตัว จะสร้างความเสียหาย 119% ของพลังโจมตีแก่เป้าหมายอื่น ก็คือตัวต่อไปก็จะโดน 119% ไปก่อนนะครับ นะ แล้วด้วยความที่มันมี ก็คือ ตัวนี้เลยเป็นตัวที่แบบว่าพอฆ่าตัวแรกได้ก็ฆ่าตัวที่2ได้ก็ฆ่าตัวที่3ได้ฆ่าตัวที่4ได้เพราะทุกครั้งที่มันฆ่าได้มันก็จะติดอันนี้ไง 119% นะ เราก็จะตีตึ้ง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 ไปเรื่อยๆนะครับนะก็เลยทำให้มันแลดู โหดนะถ้าเป็นแบบ ลงแบบว่าเป็น multiplayer เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เป็นหลายๆคนเล่นกันอะกองพลกองพลกอง กองหนุ กองสักอย่างกันอะจำไม่ได้ละชื่อภาษาไทย ประมาณว่า ถ้าเราลง1-1อันนั้นอะเราลงคนเดียวยังลงได้เลยถ้ามันเลเวลเยอะนะก็จะฆ่าตัวหนึ่งแล้วฆ่าตัวหนึ่ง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 หมุนไปเรื่อยอย่างเงี้ยเนาะแต่มันฆ่าได้หมดอะ ถ้าเลเวลเจอตัวเลเวลน้อยๆนะครับ ก็เลยเป็นความนิยมระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ119เท่ากัน119เท่ากันเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาโฟกัสที่ skill 3นะครับ โอเคนะมาเริ่มที่ skill 3นะครับเริ่มจากตัวนี้นะครับธาตุลมที่มีความค่อนข้างฮิตนะครับ ธาตุลมนะครับความสามารถของ skill ที่3จะไม่เหมือนกันคือหากพลังชีวิตของตัวเองน้อยกว่า 50% นะครับ ตีจุดอ่อนเพิ่มขึ้น 31% นะครับ ก็คือตีจุดอ่อนรู้สึกเป็นตัวเลขแดงๆอะครับมันเหมือนคีย์ที่แรงๆอะ รู้สึกจะใช่ตัวแดงๆนะผมดูอ่านไม่ทันอ่านทันนะ น่าจะประมาณนั้นก็คือทำให้แรงขึ้นนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสติด 31% นะครับไม่ใช่ว่าแรง ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะ แรงก็คือมันถ้ามันไม่ติดจุดอ่อนมันก็ไม่แรงขึ้นอ่ะ มันแค่ทำให้ติดจุดอ่อนง่ายขึ้น นะ แต่อุปกรณ์สวมใส่เราอาจจะมีความแรงจุดอ่อนเพิ่มมากขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ก็เรื่องหนึ่งนะแต่คือมันเป็นเหมือน crit rate อ่ะอารมณ์เหมือน crit rate หรือถ้าเป็นเซเว่นไนก็เพิ่มโจมตีจุดอ่อนประมาณนั้น นะ ต่อไปครับตัวไฟที่เป็นตัวยอดนิยมอันดับ2นะครับจริงไม่อันดับ2ครับพอกันแต่คนจะใช้ลมมากกว่านะอันนี้ก็คือไฟนี่จะชัดเจนกว่าครับคือเมื่อเลื่อนรถปุ๊บพลังโจมตีบวก 44% นะครับ นี่ยังไม่นับนี่เป็น passive แค่เลเวล40นะ ถ้ามากกว่านี้ลองดู 54% นะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมไฟถึงที่ยอดนิยมดูคอมเมนต์ มันต้องมีเอาฮาแน่นอน จริงๆการนั่งอ่านคอมเมนต์พวกนี้ก็เป็นอะไรที่เอาฮามากนะครับ อย่างเงี้ย กดไลค์รับเพชร200ครับ สบาย มีสาระมากครับหมาไฟดูก็รู้แล้วแหละ ตีแรงตีเร็วนี่ก็โอเค นี่ก็เอาฮาครับเอาฮาเอาฮาคนไทยเป็นคนอารมณ์ดี นะครับ ต่อไปธาตุน้ำที่เห็นคนใช้น้อยหน่อยนะครับ พอดีผมเปิดไข่ได้มาครับ ไม่รู้ไข่อะไรเหมือนกันแจกมันเมื่อเย็นอ่ะอยู่ดีก็ได้มางงๆเหมือนกัน สุ่ม4ดาว สุ่ม4ดาวเลย ไม่รู้แถมมายังไงเหมือนกันนะ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50% พลังป้องกันเพิ่มขึ้นครับ มันก็ดูแบบเฉยๆไหม เพราะผมบอกเลยว่าหมาตัวนี้มันบางผมจะสรุปให้ฟังนะผมพูดก่อนเลยว่ามันบาง ต่อให้เพิ่ม 49% มันก็ยังบางอยู่ยังข้ามอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยนิยมแต่ในกรณีที่เอามาแบบชนะธาตุมันก็โอเคนะครับ ต่อไป หมาเขียวของเรา หมุนที่ลูกหมุนสปินลูก หมาเขียวของเรานะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% นะครับเพิ่มหลบหลีก 20% นะครับ ที่ นี่เพิ่มถึง 23% นะครับ ถ้าเป็นเลเวล 78 ก็เพิ่มไปเลยครับ 26% แม่งต่างกันน้อยหนึ่งนะ โอเค คราวนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า ไอหมาพวกเนี้ย มันโหดร้ายทารุณแค่ไหนแต่ผมจะบอกว่าข้อดีของมันก็คือเป็นสัตว์ขี่ได้ครับ และทำ damage เป้าเดียวได้ค่อนข้างรุนแรง และสามารถ chain kill คือฆ่าต่อเนื่องได้ ในระดับหนึ่ง ถ้ามันแรงจริงพอนะครับมันสามารถฆ่าได้เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็จะมีรีวิวให้ดูสักนิดนึง นะ ไป เราจะไปรังแกเด็กให้ดู หาแป๊บ รุ่นนี้ ระดับจะรังแกเด็กแล้วก็ต้องแมปหนึ่ง <laughs> มันจะได้เห็นภาพไงเห็นแบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ย นะ นี่ไม่ได้ตั้งใจจะรังแกมันเท่าไหร่หรอก ไม่เอาไม่เอาตัวน้ำเยอะไม่ไหว เราต้องเอาตัวที่ อันนี้ก็ง่ายไป เดี๋ยวผู้ชมจะไม่ตื่นเต้น ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคนะ ขี้เกียจ ประมาณเนี้ย ใส่ไปเอาแท็ก เพื่อนไม่ยืมด้วยยิง ถ้าตายมานี่ซื่อรถเลยนะ อุตส่าห์ไปทำให้มันจะกลับมาเป็นเต็มไมค์นะ แต่ถ้าโดนเลเวล7ฆ่าตายนี่คงต้องพิจารณาตัวเองแล้วแหละ โอเค นี่นะครับ skill ที่1จะเป็น skill การโจมตีต่อเนื่องซึ่งเรายังใช้ไม่ได้นะครับ ผมจะใช้ skill พัสใช้ให้ดูนะ passive ที่มันบอกว่าฆ่าเสร็จแล้วจะทำ damage ให้ตัวต่อไปนะครับ ปัง ปังเห็นไหมก็ทำตีต่อไปตัวต่อไป อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ คือการนี่คือข้อดีของตัวนี้นะครับ แล้วก็มี ตัวธาตุลมจะมี speed ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ ส่วนมากก็จะนิยมหลักๆก็2ท่าอย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับค่าตัว1ตัว2ตัว3ตัว4ไม่ต้องเห็น damage เยอะๆนี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับคือมันเลเวลน้อยนะ มันต่างกันเยอะนะเลเวลมันก็เลย ฆ่าได้ค่อนข้างง่าย แต่คือเราอยากให้เห็นภาพการฆ่าต่อเนื่องเฉยๆนะครับของ skill นะครับ ก็คือท่าแรกนี้ก็คือทำให้มันลด สถานะของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะโอเคนะ ก็ ใน arena เกาหลีผมก็เห็นมีคนใช้ตัวนี้แต่ผมจำไม่ได้ว่าธาตุอะไร มันจะวิ่งวิ่งอย่างนั้นนะวิ่งตึ๊ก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 แตกอย่างนั้นนะ แต่ก็ไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเคนะครับ ก็สำหรับหมาน้อยทั้ง4ธาตุนะครับ ก็ประมาณนี้ นะ ก็หวังว่าจะถูกใจ ใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่า ในความคิดของผมนะ เพราะว่าหมาตัวนี้ค่อนข้างดี แต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันบาง เพราะฉะนั้นมันไม่เหมาะในการยืนแนวหน้านะครับ มันเหมาะจะเป็นสัตว์ขี่ที่อยู่แถวหลังแล้วไม่ค่อยโดนตีนะครับ เพราะว่าอย่างผมเล่นตัวลมเนี่ยค่อนข้างจะบางมาก เลเวล60แล้วแต่รู้สึกว่าบางมากนะครับ บางทีโดนท่าหมูมุดโดนท่าหมูของฉาก84เนี่ย ของบอสอะที่พ่นไฟไดโนเสาร์สีเหลืองอะทีเดียวไปนะครับลอยด้วยลอยเลยไม่ได้ไปธรรมดาลอยเลย ลอยละลิ้วเลยเหลือไว้แต่คน นะ เพราะฉะนั้น ก็ได้ไปก็ควรรู้ก่อนนะครับว่าก่อนที่จะปั้นหรืออะไรควรรู้ก่อนว่าตัวเนี้ยวางตรงไหนได้บ้าง ใน arena อาจจะวางไว้หน้าได้ ไว้หลอกล่อคู่ต่อสู้สลับปั๊บปั๊บปั๊บนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยมาโอเคครับแต่ถ้าไปยืนตัวหลักข้างหน้านี่เปอร์เซ็นต์ตายสูงมากนะครับ นะ จริงๆมันมีอีกหลายวิธีนะครับใน arena ที่ผมจะเคยเห็น tactic บาง tactic ที่คือเขาจะทำทีมให้แบบว่า turn หนึ่งมาปุ๊บหลอดพลังงานเต็มเลยนะ ก็มีนะครับ ประมาณว่า turn หนึ่งปุ๊บหลอดพลังงานเต็มเลย พอเต็มมาทุกตัวจะเต็มหมดเลย แล้วก็แบบใช้ท่าเล็ง skill อะอย่างใช้ท่าไดโนเสาร์เหยียบหรือรีมูฟตัวกลางออกไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจาะแถวกลางใช้ skill เดียวลุมเจาะตรงกลางให้ตายเลยหรืออะไรเงี้ยมันก็นะ อันนั้นจะเป็นอีกขั้นที่ advance ขึ้นอีกนะครับ นะ ก็ต้องใช้ศึกษาดูว่าทีมต้องมีอะไรบ้าง ผมก็ยังจำความสามารถไดโนเสาร์ได้ไม่ครบทุกตัวนะ โอเค ก็วันนี้สำหรับน้องหมา จะเรียกว่าน้องหมา น่ารัก น่ารัก ประมาณเนี้ย เรียกมันนี้แหละ เพราะว่ามันก็มีตัวเดียวที่มันดูเป็นหมาป่ะวะ ตัวอื่นจริงๆไอ้ที่มันใกล้เคียงกับหมามันก็มีอยู่ตัวนึงนะ มันเป็นสปีชีส์ที่อธิบายยากมากไอ้ตัวเนี้ย ผมจะอธิบายมันถึงว่ามันคืออะไรเนี่ย ใจหนึ่งผมก็จะบอกว่ามันเป็น สิงโต ก็ไม่ใช่ เสือก็ไม่ใช่ หมาก็เกือบๆโคตรไม่เข้าใจในสายพันธุ์ของมันเลย พูดจริงๆ เอาตรงๆเลยจากใจ ถ้าจะบอกสิงโตใช่ไหมสิงโตจริงๆ ถ้าบอกสิงโตผมก็จะนึกถึงตัวนี้ ดูยังไงก็สิงโต ถูกไหม ดูยังไงก็สิงโตอย่างเงี้ย ดูยังไงก็สิงโตนะ ถ้าบอกว่าเสือ เสือก็เสือเขี้ยวดาบมันก็ ประมาณนี้ไหมอ่ะ ก็ อยู่แล้วใช่ไหม ก็เลยจะอธิบายไอ้ตัวนั้นอธิบายยากมากเลยว่ามันจะควรเรียกอะไรให้เหมาะสม แต่ว่ามันก็ดีนะตัวนั้นเป็นตัวยอดนิยมอ่ะดีเจ๋งเหมือนกันแต่ว่าเก็บไว้หากินคลิปต่อๆไปแล้วกันยังไม่ได้ปั้นด้วย โอเค วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ 2 สคริปต์รัวๆสำหรับ 500 Subscribe ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็จะพยายาม ทำออกมาให้ไวๆแล้วมีสาระ มากขึ้นนะ ส่วนวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ